สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณ Kru Ying จะมาชวนเด็กๆทำการทดลองในกิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมปั๊มขวดและลิฟท์เทียนค่ะ กิจกรรมนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องสาระของเรื่องอากาศค่ะ ที่อยู่รอบตัวของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปทดลองนะคะ กิจกรรมปั๊มขวดและลิฟท์เทียน คุณ Kru Ying ก็จะชวนเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ก่อนการทดลองนะคะ สิ่งแรกที่จะเตรียม1เลย ขวดพลาสติก2ใบค่ะ แบบมีฝาปิดด้วยนะคะ 2. จานรอง หรือภาชนะที่สามารถใส่น้ำได้แต่ว่าแบน 3. น้ำค่ะ น้ำที่มีอุณหภูมิปกติ และน้ำร้อนค่ะ 4. แก้วใสค่ะ 1 ใบก็พอนะ 5. เทียนถ้วยนะคะ เทียนถ้วย 6. สีผสมอาหารค่ะเด็กๆ อ๋อ แล้วก็ 7 อุปกรณ์ที่ใช้จุดไฟ จุดเทียนนั่นเอง จะเป็นไฟแช็กก็ได้ หรือจะเป็นไม้ขีดไฟก็ได้ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ที่จะไปเล่นกิจกรรมสนุกๆบ้านวิทยาศาสตร์น้อยวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย เย้ มาแล้วค่ะเด็กๆ ที่เราเตรียมอุปกรณ์ไว้นะคะ ได้แก่ขวดพลาสติกใช่ไหมคะเด็กๆ ขวดพลาสติกขวดหนึ่งให้เด็กๆใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ ส่วนอีกขวดหนึ่งให้เด็กๆให้ผู้ปกครองนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ใส่น้ำเย็นกับน้ำร้อน แล้วเด็กๆลองนะคะ ลองเขย่า มีขวดน้ำเย็น เขย่าแล้วเด็กๆลองจับ เด็กๆรู้สึกยังไงคะ เด็กๆรู้สึกยังไงเด็กบอกคุณพ่อคุณแม่นะ แล้วเด็กๆลองเอาขวดที่มีน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนขึ้นมาแล้วลองเขย่า เขย่านะคะ แล้วเด็กๆรู้สึกยังไงนะคะ ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้นะคะ เพราะว่าการแตะน้ำที่มีอุณหภูมิต่างกันนี้ เดี๋ยวจะมีผลในเรื่องของการทดลองนะคะ เอาล่ะ เราได้ขวดพลาสติก2ใบใส่น้ำที่แตกต่างกันไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ต่อไปค่ะ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องเตรียมก็คือ จานในลักษณะแบนนะคะ แล้วก็มีก้นลงมาเพื่อที่เราจะใส่น้ำลงไปได้ค่ะเด็กๆ เราก็เอาน้ำอุณหภูมิปกตินี่แหละค่ะ เทลงไปในจานนะคะ เทเทเทไม่ต้องล้นนะคะ พอประมาณ เด็กๆมองเห็นน้ำที่คุณครูเทลงไปไหมคะ ใช่เห็นใช่ไหมคะแต่เห็นมันชัดไหมคะเด็กๆน้ำมันจะมีลักษณะใสนะคะมองลงไปเนี่ยต้องเพ่งนานถึงจะเห็นเอ๊ะเราจะทำยังไงคะให้เราเห็นน้ำที่อยู่ในจานชัดขึ้น ใช่แล้วค่ะคุณครูหญิงบอกว่าต้องเตรียมสีผสมอาหารไว้เอาละนะคุณครูหญิงก็จะเอาสีผสมอาหาร ลองหยดลงไป ครูจะลองหยดสีผสมอาหารลงไปนะคะ เป็นไงคะเด็กๆเห็นอะไรเกิดขึ้นคะ เอ๊ะ ทำยังไงให้สีผสมอาหารมัน กระจายไปทั่วน้ำเนี่ยค่ะให้ทั่วจานเลยทำไงดีคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆเราต้องคนนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะคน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 เด็กๆเห็นสีผสมอาหารมันกระจายไปทั่วแล้วใช่ไหมคะ ละ นี่เดี๋ยวเราจะมาเล่นการทดลองนี้การทดลองนี้จำชื่อได้ไหมเอ่ยตอนที่เปิดคลิปคุณครูบอกว่าชื่อการทดลอง ปั๊มขวดและลิฟเทียนกิจกรรมแรกคุณครูจะชวนเด็กๆมาทำเรื่องของการปั๊มขวดค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเอาขวดน้ำนะคะที่ใส่น้ำเย็นไว้ เราก็จะเทน้ำที่ขวดที่ใส่น้ำเย็นนะคะเด็กๆเราจะเทน้ำออก แล้วเราก็จะเอา ขวดที่ใส่น้ำเย็นที่เราเทน้ำออกนั้น คว่ำลงไปในจานค่ะเด็กๆเด็กๆสังเกตสิคะว่าในจานน้ำที่อยู่ในจานเป็นยังไงคะ เมื่อเราเอาขวดที่ใส่น้ำเย็นเทน้ำเย็นออกและคว่ำขวดลงไป เห็นไหมคะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขวดที่เราจะทำขวดต่อไปคือขวดน้ำร้อนนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเอาขวดนะคะพลาสติกที่ใส่น้ำร้อนอยู่เขย่านะคะเขย่าแล้วเราก็เทให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยค่ะช่วยตรงนี้เด็กๆทำเองไม่ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เทเอาน้ำร้อนออกจากขวดแล้วเด็กๆเอาขวดมาคว่ำลงในถ้วย ที่มีน้ำอยู่ในจานที่มีเด็กๆเห็นไหมคะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นคะ ว้าว เห็นไหมคะว่ามีอะไรอยู่ในขวด และน้ำในจานเป็นยังไงคะเด็กๆ โอ้ มีความมหัศจรรย์ด้วย ขวดที่กำลังคว่ำและมันดูดน้ำเข้าไปในขวดขวดนี้เมื่อก่อนหน้านั้นเราใส่น้ำอะไรไว้คะ น้ำร้อนหรือน้ำเย็นคะเด็กๆถูกต้องค่ะเราใส่น้ำร้อนไว้นะคะแต่ขวดที่เราใส่น้ำเย็นเป็นยังไงคะเด็กๆน้ำในจานมันเข้าไปอยู่ในขวดไหมคะ ขวดที่ใส่น้ำเย็นไว้น้ำในจานไม่เข้าไปอยู่ในขวดเลยแต่พอเราเอาขวดที่ใส่น้ำร้อนเอาน้ำร้อนออกและเอาขวดมาคว่ำใส่ในจานที่มีสีอยู่ ปรากฏว่าเจ้าขวดที่เอาน้ำร้อนออกนั้นดูดน้ำที่อยู่ในจานขึ้นไปใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าปั๊มขวดค่ะเดี๋ยวเด็กๆเราไปชมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะเด็กๆกิจกรรมต่อไปชื่อว่าลิฟท์เทียน เอาล่ะเดี๋ยวคุณครูเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ เด็กๆเราจะเป็นกิจกรรมลิฟท์เทียนค่ะอันดับแรกเลยเหมือนเดิมเลยนะคะเอาจานมา1ใบที่สามารถใส่น้ำได้ภาชนะที่ใส่น้ำได้ เราใส่น้ำลงไปเป็นไงคะเด็กๆน้ำในจานมองเห็นไหมคะ มองเห็นแต่ก็ไม่ชัดใช่ไหมคะเอ๊ะเราจะทำยังไงให้น้ำในจานนี้ชัดขึ้นคะเด็กๆใช่เลยหยดสีผสมอาหารลงไปค่ะ นะคุณครูจะหยดลงไปแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆสีมันทำไมคะ ว้าวค่อยๆค่อยๆกระจาย มองเห็นทั่วยังคะเด็กๆเห็นน้ำทั่วจานหรือยัง เอาลองหยดลงไปอีกสิ ทำยังไงให้เราเห็นน้ำทั่วจานคะเด็กๆเราจะทำยังไงดี เราก็ต้องคนเลยค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆเราก็จะต้องคนให้น้ำในจานนั้นกระจายให้ทั่วเลย ค่ะเราก็จะคนค่ะ เห็นไหมคะพอคนแล้วเป็นยังไงคะสีกระจายทั่วจานหมดแล้วค่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะเอา ลิปเทียนที่เราเตรียมไว้ค่ะวางลงไปในจานค่ะเด็กๆเด็กสังเกตสิคะ ลิปเทียนที่ครูวางไปในจานเป็นยังไงคะ มันลอยน้ำอยู่ป่ะคะ มันไม่ได้ลอยน้ำนะคะเด็กๆนี่ก้นของเจ้าเทียนถ้วยลิปเทียนเนี่ยยังติดอยู่กับก้นจานก็แปลว่ามันไม่ได้ลอยน้ำ ถ้าเกิดเราเอาแก้วพลาสติกค่ะ ครอบลงไปที่ลิปเทียนที่เรายังไม่ได้จุดไฟเด็กๆลองดูสิคะ เกิดอะไรขึ้น ครอบลงไปตรงๆเลยเกิดอะไรขึ้นคะ เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ลิปเทียนนี้ยังไม่ได้จุดไฟนะคะเด็กๆน้ำสามารถเข้าไปข้างในได้ไหมคะ ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าคุณครูจุด ไฟไปที่ลิปเทียนและนำแก้วมาครอบเด็กๆคิดว่าจะเป็นยังไงคะ เมื่อสักครู่เราไม่ได้จุดไฟที่ลิปเทียนแล้วเราเอาแก้วครอบนะคะก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น เอาละเดี๋ยวครูจะจุด จุดไฟเวลาจุดไฟเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นคนทำเราไม่สามารถทำได้ค่ะบางเรื่องมันอันตรายเกินไปนะคะเมื่อจุดเทียนแล้ว เด็กๆสังเกตนะคะ เมื่อจุดเทียนลงไปแล้วนะคะเด็กๆลองเดาสิคะว่าถ้าคุณครูเอาแก้วใส่พลาสติกครอบลงไปที่เทียน จะเกิดอะไรขึ้นคะ ให้เด็กๆคิดนะคะและเด็กๆเอาคำตอบให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลยค่ะ เราจุดไฟที่ลิฟต์เทียนแล้วค่ะและเดี๋ยวเราจะทำการเอาแก้วพลาสติกครอบลงไปนะคะให้เด็กๆสังเกตที่เทียนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น และเกิดอะไรขึ้นต่อจากที่ เทียนมีปฏิกิริยา เด็กๆสังเกตเทียนเลยค่ะ สังเกตเทียนนะคะ เทียนมันจะเป็นยังไงคะเด็กๆดูค่ะไปเรื่อยๆเลย ว้าว เทียน ดับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำคะเด็กๆดูน้ำดูน้ำในจาน ดูน้ำในจานน้ำในจานหายไปไหนคะ น้ำในจานหายไปไหนคะเด็กๆเมื่อกี้มีน้ำอยู่ รอบๆเลยตอนนี้น้ำทั้งหมดไปอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ในแก้วใช่ค่ะ เมื่อเราเอาแก้วครอบเทียนที่จุดไฟอยู่ สักครู่หนึ่งเทียนจะเป็นไงคะเด็กๆถูกต้องเทียนจะดับแล้วน้ำล่ะคะ น้ำจะถูกดูดเข้าไปในแก้ว โหมหัศจรรย์มากเลยน้ำในจานไม่เหลือแล้ว เพราะอะไรเอ่ยเด็กๆใครมีคำตอบให้ Kru Ying ได้บ้างเอ่ย ค่ะจากกิจกรรมปั๊มขวดนะคะและลิฟเทียนเดี๋ยวเรามาสรุปร่วมกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอุปกรณ์ทั้งสองอย่าง2ชุดการทดลองเลยมาเด็กๆคะเรามาสรุปกันเลยค่ะ เด็กๆคะจบการทดลองไป2การทดลองนะคะก็คือปั๊มขวด และลิฟเทียนไปแล้วนะคะทีนี้คุณครูจะขอคุยกับเด็กๆเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็สรุปร่วมกันเพราะเดี๋ยวเด็กๆจะต้องเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยนะคะไปสรุปผลการทดลองลงในสมุดวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะกิจกรรมแรกคือกิจกรรมปั๊มขวด เมื่อคุณครูเอาขวดที่ใส่น้ำเย็นนะคะน้ำเย็นแล้วก็ เอาน้ำเย็นออกแล้วก็คว่ำขวดนะคะลงไปในจานที่มีน้ำสี น้ำสีเป็นไงคะ มันถูกดูดเข้าไปในขวดน้ำเย็นไหมคะ ไม่ใช่ค่ะน้ำไม่ได้ถูกดูดเข้าแต่เมื่อครูเอาขวดที่มีน้ำร้อนแล้วเทน้ำร้อนออกเทออกหมดเลยแล้วคุณครูก็เอาขวดคว่ำลงไปในจานที่มีสีอยู่เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆใช่ค่ะเกิดการดูดน้ำสี ถูกดูดเข้าไปไว้ในขวดใช่ไหมคะ ค่ะแล้วกิจกรรมที่2คือกิจกรรม ลิฟเทียน เมื่อคุณครูจุดเทียนถ้วย นะคะ และยังไม่ได้ครอบแก้วลงไป เทียนเป็นไงคะ เทียนก็คง ยังไม่ดับแต่เมื่อคุณครูเอาแก้วครอบเทียนที่จุด สักพักหนึ่งเทียนเป็นไงคะ เทียนก็ดับและน้ำเป็นยังไงด้วย ใช่ค่ะน้ำถูกดูดเข้าไปในแก้วหมดเลยเดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าทำไมมันจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นค่ะเด็กๆสรุปผลการทดลองนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมปั๊มขวดค่ะก็คือการที่ให้เราให้ความร้อนภายในขวดนะคะทำให้อากาศภายในขวดมีอุณหภูมิสูงขึ้น มันจึงส่งผลให้อนุภาพในอากาศเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนั่นเอง แต่เมื่ออากาศเย็นลงจะทำให้อนุภาพของอากาศเคลื่อนที่ช้าลงค่ะ ความดันก็จะลดลงด้วยเช่นกันอากาศที่อยู่ภายนอกที่มีความดันมากกว่าก็จะดันน้ำที่อยู่ภายนอกเข้ามาในขวดนั่นเองค่ะ ส่วนกิจกรรมนะคะลิฟเทียนการที่เราเอาแก้วครอบเทียนถ้วยนั้น แม้ว่าในแก้วนะคะเทียนถ้วยนั้นน่ะอากาศจะลดลงก็จริงแต่ว่าอุณหภูมิมันยังสูงอยู่มันจึงทำให้อากาศเคลื่อนที่เร็วค่ะน้ำจึงยังไม่สามารถที่จะไหลเข้ามาอยู่ในแก้วได้ แต่เมื่ออุณหภูมิลดลงเมื่อเทียนมันดับ อากาศก็จะเคลื่อนที่ช้าลงทำให้น้ำที่อยู่ปากแก้วไหลเข้ามาในแก้วได้ค่ะเด็กๆขอให้สนุกกับการทดลองนะคะ จบการทดลองแล้วนะคะเด็กๆให้เด็กๆหยิบสมุดบันทึกการทดลองทางวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิด Thinking Skill ในเด็กปฐมวัยนะคะเล่มสีเหลืองขึ้นมาค่ะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าด้านในค่ะ เด็กๆใช้หน้าที่1นะคะด้านสีขาวๆบันทึกผลการทดลอง ตรงด้านที่เป็นชื่อเรื่องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนให้นะคะ ว่าชื่อเรื่องปั๊มขวดและลิฟเทียน ส่วนบรรทัดที่2ที่มา ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนให้นะคะที่มาเรื่องนี้สอนเรื่องสาระการเรียนรู้เรื่องอากาศค่ะ ตรงสรุปผลการทดลองนะคะเด็กๆก็พูดเล่าสิ่งที่เด็กๆได้สั้นๆนะคะเกี่ยวกับการทดลองคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยจดบันทึกให้ ส่วนด้านล่างนะคะที่เขียนว่าบันทึกผลการทดลองให้เด็กๆวาดรูปการทดลองค่ะ ตรงนี้ให้เด็กๆวาดเองนะคะไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแล้ว ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเด็กๆวาดมาแล้วคุณครูจะไม่เข้าใจเด็กๆวาดรูปการทดลองมานะคะโดยที่คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้แนะนำหนูคุณครูจะเคารพความ คิดของหนูและการตัดสินใจของหนูค่ะนะคะเราพบกันใหม่ในการทดลองคลิปหน้าค่ะเด็กๆบ๊ายบาย